ยกที่หนึ่ง เดชฤทธิ์อิทธิอนุชิตนั้นสวมกางเกงสีเข้มกว่านะครับส่วนวิชาญนั้นสวมกางเกงสีอ่อนกว่ากรรมการผู้ห้ามเวทีก็คือกรรมการสะอาดกลิ่นศรีสุข ทั้งคู่ขึ้นมายกที่หนึ่งก็ไม่ดูชั้นเชิงกันเลยนะครับเริ่มที่จะเข้าทำกันเลยทั้งสองฝ่าย วิชาญนั้นเสียเปรียบน้ำหนักเล็กน้อยคือเป็นมวยรุ่นเบากว่าเพราะฉะนั้นในวันนี้วิชาญก็คงต้องอาศัยจังหวะดักเตะซ้ายสกัดเดชฤทธิ์เอาไว้ให้ได้นะครับเดชฤทธิ์นั้นเป็นมวยที่มีอาวุธถนัดก็คือเตะซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายขวาที่สามารถจะน็อกคู่ต่อสู้ได้ทุกเมื่อลีลาของเดชฤทธิ์นั้นสังเกตว่ามีการย่างสามขุมที่สวยงามมากคนหนึ่งในยุคนั้นเลยนะครับ วิชาญเตะซ้ายเข้าไป บริเวณหัวไหล่เดชฤทธิ์เดินเข้าไปย่างสามขุมเข้าไปสังเกตว่าเดชฤทธิ์นี้มีลูกเตะซ้ายที่หนักเหมือนกันนะฮะ วิชาญก็ทั้งคู่ยังทำอะไรไม่ได้ยืนจ้องกันอยู่กลางเวทีนะครับเดชฤทธิ์ย่างสามขุมเข้าไปอีก วิชาญถีบเอาไว้ เดชฤทธิ์เตะซ้ายเข้าไปที่สวาบนะครับโดนจัง วิชาญก็ ยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะยังยืนจ้องกันอยู่ การถีบเอาไว้ การเตะซ้ายไม่โดนเดชฤทธิ์เตะซ้ายเข้าไปอีกทีนึง เดชฤทธิ์เตะขวาไว้เบาๆ ในบรรดานักมวยนะครับที่มีความก้าวหน้าในชีวิตราชการนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีปราบธรณีเมืองสุรินทร์ที่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็มีอีกคนก็คือวิชาญ ส.พินิจศักดิ์นี่แหละนะครับที่เป็นมียศเป็นถึงพันตำรวจโท นี่เดี๋ยวได้พยายามเข้าไปปล้ำตีเข่านะครับกรรมการ ก็แยกออกมาสังเกตว่ากรรมการไม่ปล่อยให้ ปล้ำกันได้นานนะครับ เดชฤทธิ์เดินเข้าหาเรื่อยๆวิชาญก็คงจะต้องถอยหาจังหวะเตะสกัดเพื่อทำคะแนนนะครับ นี่เดชฤทธิ์เดินเข้าไปย่างสามขุมเตะซ้ายไม่ถูกวิชาญเตะซ้ายวิชาญเดินเข้าไปเตะขวาสูงนะครับเดชฤทธิ์กันไว้ได้เดชฤทธิ์คงจะโกรธบุกเข้ามาพยายามจะแก้คืนนะครับ ดูภาพช้านะครับกับระหว่างนักมวยที่มีลำหักลำโค่นบอกว่าคือเดชฤทธิ์นะครับกับนักมวยที่อาศัยความคล่องนะครับคือวิชาญในวันนี้ สังเกตว่าเดชฤทธิ์ก็พยายามบุกทำโอ้โหศอกซ้ายนี่ของวิชาญเฉียดไปนิดเดียวนะครับถ้าโดนคงจะแตกแน่นอน วิชาญนั้นใช้อาวุธได้คล่องเหลือเกิน ส่วนเดชฤทธิ์นั้นก็มีมหาลำโค่นดีเหลือเกินยกที่สองเริ่มนะครับเดชฤทธิ์เตะซ้ายทักทายเข้าไปก่อนเลยทีเดียว วิชาญก็เตะตอบแต่ว่าไม่โดน เดชฤทธิ์เดินเข้าไปนะครับยิ้มนะครับเดชฤทธิ์นั้นมักจะยิ้มส่ายหัวย่างสามขุมแล้วก็ยิ้มเข้าไปหาคู่ต่อสู้เสมอ วิชาญเตะโอวิชาญก็คล่องใช้อาวุธได้คล่องจริงๆ เดชฤทธิ์นั้น พยายามที่จะน็อกวิชาญให้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามาดูกันซิว่าเดชฤทธิ์จะอาศัยหมัดน็อกวิชาญได้ไหม เดชฤทธิ์นั้นความจริงแล้วเป็นคู่ปรับที่สำคัญของอภิเดชสิทธิรันทีเดียวเพราะว่าทั้งคู่ชกกันถึง15ครั้งนะครับเดชฤทธิ์เตะซ้ายเข้าไปโดนที่บริเวณท้องนะฮะวิชาญก็ตอบไปเตะซ้ายเตะขวา วิชาญก็คงจะต้องทำอย่างนี้แหละครับคือหาจังหวะเตะดักเตะดักชกทำคะแนนนะ ทีนี้เตะซ้ายนี่แรงพยายามรวบคอมาตีเข่าไม่ได้ก็ใช้ศอกนะครับ วิชาญก็ตีเข่าเข้าไปเหมือนกัน ทั้งคู่ยังทำอะไรกันไม่ถนัดนะฮะแต่กรรมการแยกออกมาซะก่อน เดชฤทธิ์ยิ้มนะครับเดชฤทธิ์จะยิ้มอย่างนี้เสมอ ยิ่งเจ็บยิ่งยิ้มนะครับ วิชาญก็ ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่วันนี้ วิชาญรู้สึกจะเคร่งขรึมกว่าเดชฤทธิ์เยอะ นี่ก็คือคุณบุญส่งกิจกล่ำสวนนะครับโปรโมเตอร์ใหญ่สมัยนั้นนะครับถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็คงจะพอๆกับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ วิชาญเตะซ้ายได้สวยเตะขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งนะเดชฤทธิ์ก็พยายามที่จะเดินเข้าทำตลอด ดูภาพช้านะครับเตะซ้ายของเดชฤทธิ์อันนี้เข้าเป้าอย่างจังเลยทีเดียว สังเกตว่าอันนี้เป็นการต่อสู้ระหว่าง ลำหักลำโค่นกับความคล่องนะครับวิชาญใช้ความคล่องครับเตะได้มากกว่าแต่เดชฤทธิ์นั้นเตะได้น้ำได้เนื้อกว่า เดี๋ยวนะอันนี้ชกซ้ายเข้าไปโดนเหมือนกันนะ ยกที่3นะครับ เดชฤทธิ์เตะซ้ายเข้าไปทักทายบริเวณใบหน้าแต่ไม่โดนนะฮะเฉียดไป เตะซ้าย2ทีซ้อนอันนี้เข้าจังมากนะ เตะซ้ายทีแต่ว่าไม่โดน สังเกตว่าเดชฤทธิ์มีอาวุธที่เตะซ้ายได้ดีมากแต่มักจะเตะบริเวณท้องหรือว่าลำตัวนะครับจะไม่ค่อยเตะสูงเท่าไหร่นัก ยกที่1กับยกที่2นั้นรู้สึกว่าคะแนนคงจะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับแต่ถ้า ทางฝ่ายเดชฤทธิ์คงจะคิดว่าเดชฤทธิ์น่าจะนำกว่านิดๆเพราะว่ามีลูกหนักหน่วง ยิ่งการชกยิ่งมากยกไปวิชาญก็น่าจะเสียเปรียบมากขึ้นนะครับถ้าวิชาญไม่ตุนคะแนนเอาไว้ในยกแรกๆในยกท้ายๆอาจจะเสียเปรียบมาก นี่วิชาญพยายามใช้ศอกเดชฤทธิ์ก็ใช้ศอกตอบเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่โดนกันถนัดทั้งสองฝ่าย กรรมการแยกออกมา เดชฤทธิ์นั้นเดินเข้าไปทำท่าถมึงถึงชักไม่ค่อยยิ้มแล้วนะฮะยกนี้ ชักไม่ค่อยยิ้มแล้วนะครับโอ้โหฮุกซ้ายไม่โดนวิชาญเตะซ้ายสวย เดชฤทธิ์ชกขวาไม่โดนพยายามที่จะศอกซ้าย โอ้โหศอกเดชฤทธิ์น่ากลัวทีเดียวเอาศอกยันหน้าวิชาญหงายเข้าไปเลย วิชาญ ความจริงวิชาญเป็นนักมวยที่มีหัวใจสู้ 100% เหมือนกันนะครับไม่กลัวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่า โดนเข้าไปหนักๆก็ไม่แน่เหมือนกัน เดชฤทธิ์เตะซ้ายชกขวาเข้าไปโดนนะฮะสังเกตว่าจังหวะที่วิชาญเตะซ้ายนั้นเดชฤทธิ์มักจะสวนด้วยหมัดขวาอันนี้เดินเข้าไปชกหมัดขวาโดนโอ้โห จัง ชกซ้ายชกขวาโอ้โหวิชาญรู้สึกว่าจะโดนเข้าไปหลายขนาดทีเดียว วิชาญพยายามที่จะศอกซ้ายเฉียดไปนะครับไม่โดน ยกที่4นะครับในยกที่3นั้นเดชฤทธิ์ทำคะแนนนำอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับวิชาญนั้นคงจะต้องพยายามทำคะแนนไล่ตามให้ได้ในยกที่4กับยกที่5ที่เหลืออยู่นะครับเรามาดูกันว่าวิชาญจะทำได้หรือไม่ นี่วิชาญเตะขาเดชฤทธิ์เสียหลักไป เดชฤทธิ์เสียหลักอีกแล้ววิชาญเตะซ้ายเบิ้ลเข้าไป2ทีสวยมากแล้วก็ถอยออกมา เดชฤทธิ์ก็ย่าง3ขุมเข้าไปนะครับสังเกตว่าเดชฤทธิ์ถ้าเจ็บขึ้นมาแล้วก็จะต้องพยายามเข้าทำแก้คืนทันทีเหมือนกัน นี่เดชฤทธิ์เดินเข้าไปยับซ้ายนะฮะ วิชาญเดชฤทธิ์เตะซ้ายไม่ถูกนะวิชาญก็พลาดเหมือนกันนะครับ วิชาญยับซ้ายไว้ เดชฤทธิ์เตะซ้ายอันนี้ก็สวยนะครับ เดชฤทธิ์เดินเข้าไปพยายามหักศอกซ้าย หักศอกอีกทีนึง กรรมการสะอาด แยกออกมาอีก วิชาญท่าทางจะรู้สึกว่าจะอ่อนแรงเหมือนกันในยกนี้นะเดชฤทธิ์นั้นยังกระปรี้กระเปร่าอยู่ แต่วิชาญก็โอ้โหเตะซ้ายนี้ครึ่งแข้งครึ่งเข่านะครับโดนเข้าไปที่ ลำตัวของวิชาญ คู่แลกเข่ากัน กรรมการ ไม่ยอมให้ล็อกกันนะฮะไม่ยอมให้กอดกันนานกรรมการจะต้องแยกออก เดชฤทธิ์ก็เดินเข้าหาอีกนะครับ วิชาญเข่าเข้าไปที่บริเวณสีข้างของเดชฤทธิ์ทั้งคู่ก็ พยายามที่จะใช้เข่าแต่ว่าทำกันได้ไม่ถนัด เดชฤทธิ์เดินเข้าไปอีก โอ้ทำอะไรกันไม่ได้เนี่ย โอ้หมัดขวาของเดชฤทธิ์นี้ถูกนะครับแต่ว่าวิชาญยังไม่มีอาการหรือเตะซ้ายวิชาญกันไม่ได้เข่า คู่กอดกันทำอะไรกันไม่ได้กรรมการก็แยกออกมาอีก ลูกเตะโอ้โหเตะซ้าย2ทีนี่เข้าเป้าเนื้อเลย3ทีนะครับโอ้โหศอกซ้ายเข้าไปอีกวิชาญชักแย่แล้วนะครับ วิชาญชักแย่แล้ว สังเกตว่าเดชฤทธิ์นั้นลำหักลำโค่นก็ดีเหลือเกิน รับศอกเข้าไป 3-4 ครั้งโอ้โหสับศอกเข้าไปอีก กรรมการแยกออกมานะครับวิชาญชักเสียเปรียบแล้วนะครับ เดชฤทธิ์ไม่ปล่อยให้โอกาสทองผ่านโอ้โหศอกซ้าย โดนเข้าไปที่โหนกแก้มนะฮะแล้วก็พยายามที่จะตีเข่าแต่ทำไม่ได้ศอกของเดชฤทธิ์เมื่อสักครู่นี้สวยมากนะครับ ไม่ทราบว่าแตกไหมนะฮะ แต่เข้าใจว่าคงจะไม่แตก เดชฤทธิ์เตะซ้ายเข้าไปอีก เดชฤทธิ์พยายาม โอ้ใช้ศอกอีกแล้วนะครับสังเกตว่าพยายามจะศอกให้แตกให้ได้เอาศอกเข้าไปอีกทีครับ สวยเหลือเกิน การสะอาดแยกออกมา เดชฤทธิ์เดินเข้าไปบี้เข้าไป นะครับยังมีการย่างสามขุมนะครับแม้ในยกที่4ก็ตาม เดชฤทธิ์เตะซ้ายเข้าไปอีก วิชาญนั้นชักจะแผ่วลงไปแล้วนะฮะ ดูภาพช้าในยกที่ 4 นะครับ เดชฤทธิ์นั้นโอ้โหทำคะแนนได้จะแจ้งเหลือเกินดูลูกเตะซ้าย3ทีซ้อนทั้ง3ครั้งเข้าเป้าหมดทั้ง3ครั้งนะครับอันนี้ โอ้ศอกซ้ายนี่โอ้โหเข้าไปจังเชียววิชาญเกือบจะลงนะครับเกือบจะลงให้กรรมการนับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ เดชฤทธิ์พยายามจะศอกเข้าไปซ้ำที่เดิมแต่ว่าไม่โดน โอ้โหศอกซ้ายอันนี้นะครับโดนเข้าไปอีกแล้วยกที่5เริ่มนะครับยกสุดท้ายวิชาญรู้สึกว่าได้น้ำเข้าไปก็รู้สึกว่าจะกระปรี้กระเปร่าขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าก็คงต้องใส่เกียร์ถอยหลังเหมือนเดิม เดชฤทธิ์ย่างสามขุมเข้าไปเตะซ้ายเตะซ้ายเข้าไปอีกแต่ว่าไม่โดนครั้งนี้ เรื่องคะแนน4ยกที่ผ่านไปรู้สึกว่าไม่ต้องพูดถึงนะครับเดชฤทธิ์คงจะนำอยู่มากทีเดียว วิชาญในยกนี้ถึงแม้ว่าจะทำได้ก็โอกาสที่จะชนะก็คงจะยากแล้วนะครับนอกจากจะน็อกเดชฤทธิ์เท่านั้นเองแล้วก็โอกาสที่จะน็อกก็ยากยิ่งกว่าอีกนะครับ เดชฤทธิ์เข้าไป วิชาญเตะโอ้โหศอกซ้ายเข้าไปอีกแล้วนะครับโดนเข้าไป ใน การชกกับวิชาญครั้งนี้เดชฤทธิ์ใช้ศอกได้ดีแล้วก็สวยงามมากนะครับแต่ว่า ในการชกกับอภิเดชศิริรันนั้นเดชฤทธิ์มักจะพลาดถูกศอกอภิเดชแตกอยู่เรื่อย นี่ วิชาญพยายามใช้เข่านะครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเดชฤทธิ์ไม่ได้ วิชาญท่าทางรู้สึกว่าจะหมดหวังแล้วนะครับแต่ก็ยังกัดฟันเตะซ้ายสู้เอาไว้ โอ้โห เดชฤทธิ์นั้นแรงปะทะกันเหนือกว่าเยอะนะครับ เดชฤทธิ์เดินเข้าไปอีกโอ้โหวิชาญพยายามจะบวกด้วยหมัดขวาแต่ว่าพลาดไป เดชฤทธิ์ศอกซ้าย เดชฤทธิ์นั้นคงจะรู้ตัวว่าคะแนนนำอยู่เยอะก็ พยายามป้องกันไม่ให้แตกหรือว่าไม่ให้ถูกน็อกนะครับก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับสำหรับเดชฤทธิ์นะครับที่จะชนะวิชา